สนับสนุนโดย Manager ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ถามคำตอบคำค่ะ ทางสถานีโทรทัศน์ News One ซึ่งเคยเป็น ASTV นี
STV ค่ะ คิด่ถึงกันไหมคะ
คิดถึงหรือเปล่า <laughs> ถามเองตอบเอง <laughs> เออ
เราคิดถึงกันแต่เราก็เจอกันเกือบทุกวันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหยุดไป100 วันเนี่ย
ค่ะ
เรามีกิจกรรมร่วมกันตลอดกับน้องๆ
จะบอกว่าเจอกันบ่อยกว่าตอนทำงานปกติอีกนะ
ค่ะ ตอนทำงานใช่
แปลกๆเจอกันบ่อยแล้ว
แล้วได้ทำกิจกรรมอะไรแปลกๆด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่วันนี้เนี่ยแหละค่ะถามคำตอบคำเราก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวกันเนาะเพราะหลายคนคงอยากจะทราบว่า
ค่ะ อืม
ปิดสถานีไป100วันเนี่ยทำอะไรกันมาบ้าง
อืม
คือบางคนคงจะได้เห็นแล้วว่าอ่ะทอดไข่หน้ามันเชียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs>
อันนี้นี่ทำอะไรไปเต้นอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงจะได้มารู้ที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงต้องไปทำอย่างนั้นอืม
อืม ก็ มันเป็นภาวะจำเป็นอะเนาะ
ค่ะ
คือสถานีปิดไปรายได้ที่เข้าสถานีก็น้อยลงไม่พอจ่ายเงินเดือน
ใช่ค่ะ
อาจารย์ประเทพก็เลยนั่งคิด เอ๊ะ เอายังไงดีเนาะ หากิจกรรมโน่นนี่นั่นมาช่วยเสริมรายได้นะ
อ่า
หารายได้เข้าสถานี คือฝ่ายรายการเราเนี่ย เริ่มจากมีพี่พันธมิตรใจดีก่อน
ค่ะ
นุกโทรมาหาพี่ คือเจอกันหน้าออฟฟิศนั่นแหละ พี่เขาเป็นเจ้าของสวน
อ่า
พี่รุ่งฟ้าเนี่ย พี่รุ่งฟ้าเขาก็บอกว่าเขามีผลไม้เยอะนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะขนมาให้เลย เอาไปขายเลยนะ จะได้มีเงินเดือนจ่ายพนักงาน เฮ้ย เอาผลไม้มาขาย ขายตรงไหนดีวะ
เออ
หน้าช็อปเลยดีกว่านะ หน้าช็อป เราก็ไปตั้งขายกันฝ่ายรายการเห็นวันแรกมาทุลักทุเล
ค่ะ ใช่ เริ่มต้นจากการเป็นแม่ค้าขายผลไม้ก่อนนะ
เงาะลิ้นจี่อ๋อใช
หลั่งจากที่ไม่ได้เป็นนักข่าวไม่ได้จัดรายการอะไรก็มาเริ่มจากการเป็นแม่ค้าขายผลไม้นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำไป
คิดดูนะ ขายตั้งแต่ผลไม้หน้าร้อนอะ เงาะทุเรียนมังคุดนะ
<laughs> เออเออเออ ใช่ใช่
ไล่มาเรื่อยจนถึงลำไย
ค่ะ
ลองกองลิ้นจี่ มะนาว มะนาวยังขายอะคิดดู
ตามฤดูกาลเลยอ่ะ
ตามฤดูกาล พอพี่เขาเอามาให้สัก 2-3 งวด เราก็เกรงใจเขานะ ขายดิบขายดีอะ
อืม
เราก็ลง Facebook ช่วยกัน ช่องทางเดียวที่เราติดต่อแฟนๆรายการได้ก็คือ Facebook
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าวันนี้นะคะจะมีผลไม้ มีอะไรบ้าง มารอซื้อบางคนมาไม่ทัน
อ๋อ พอหลังจากขายผลไม้ได้ต่อไปเนี่ยต่อจากนั้นเนี่ยมีอะไรที่ขายได้เราก็งัดออกมาขายหมดเลยนะคะ
ใช่
หรือทำอะไรขายได้เราก็จะทำก็จะมีแซนด์วิชใช่ไหมตอนนั้นเราจะทำแซนด์วิชพี่แป๊วอันนั้นก็ขายดิบขายดีคนก็จะมา
แซนด์วิชพี่แป๊ว ใช่ อืม
รอมาซื้อกันแล้วก็บางคนก็พลาดไปก็มีมาเพื่อที่จะมาซื้อแซนด์วิชอย่างเดียวเองก็มีช่วงแรกๆเนี่ยที่ยังปรับตัวไม่ได้ปรับตัวปรับใจไม่ได้โดยเฉพาะคุณผู้ชมบางคนก็จะ
ใช่ค่ะ อืม
รับไม่ได้อ้าวคุณแอนปอกทุเรียนทำไม จริงมีภาพจะจำได้เลยตอนนั้นช่วงแรกมีภาพพี่แอนพี่ฮวง
อ่าใช่ใช่
ใส่ถุงมือมาแบบแล้วทุเรียนนะพี่ทุเรียนไม่ใช่มะม่วงไงนึกออกปะเฮ้ยมันลำบากนะปกติเราก็จะเห็นแต่แบบแม่ค้าขายทุเรียนต้องเอาไม้เคาะใช่ปะป๊อกป๊อกป๊อกซึ่งก็ต้องเป็นวิชาชีพเฉพาะที่ฟังรู้เรื่องอ่ะนี่แบบจินดารัตน์จ้าจินดารัตน์เอาทุเรียนมาแล้วก็แบบ พี่ทำอยู่แล้วหรือเปล่า
นุก จริงๆนะพี่ว่านะของทุกอย่างบนโลกเนี้ยไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
บ้านพี่เป็นบ้านที่ชอบกินทุเรียน
ค่ะ
แล้วเวลาไปซื้อเนี่ยบางทีก็ซื้อมาเป็นลูกเนี้ย ถ้าซื้อมาเป็นลูกนั่งมองก็ไม่ได้กินดิใช่ป่ะ
ดูดิดูดิธรรมะทแมงมาก ธรรมะทแมงแล้วแบบหน้าตาแบบมันต้องซอกนี้แน่นอน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวสิ ก็คือต้อง หัดปอกอ่ะเพราะอยากกินอ่ะ
อืม
ก็เหมือนกับเขาคือพระเจ้าคงแบบฝึกให้เรานะ ปอกกินเองที่บ้านมาก่อนเพราะรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเองจะต้องมาขายทุเรียนอ่ะ
รอวันนี้มานานแล้วฮะ
เอาวันนี้ แต่สนุกนะพี่ชอบแล้วยิ่งห่วงนี่นะโอ้โหไปซ้อมที่บ้านซื้อกลับไปค่ะไปซ้อมที่บ้านจริงห่วงเนี่ย
เออ ค่ะ ฮะ ถึงขั้นซ้อมปอกทุเรียนกันเลยเหรอ
หัวหน้าฝ่ายรายการเนี่ยใช่ คืออย่างพี่เนี่ยน้าอยู่ตราดเนี่ยพี่ก็ปอกทุเรียนโอเคอยู่แล้ว
ค่ะ
ได้เป็นอยู่แล้วแต่ห่วงนี่โอ้โหแล้วสุดท้ายนะพอจบงานแฟร์นะ นุกเอ้ยเก่งเลยอะ ห่วงปอกทุเรียนเก่งมากตอนนี้คือพอมาปุ๊บนะมีใครเอาทุเรียนมาให้นะต้องยกไปให้ห่วงปอก
ก็หลังจากเป็นแม่ค้าขายผลไม้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีงานนะแบบมีงานพระอาทิตย์แฟร์มีงานตลาดนัดแต่ว่าที่เป็นมหกรรมของพวกเรามากที่สุดเป็นคาราวานสินค้ามากที่สุดที่รวบรวมแบบทุกคนทุกชั้นทุกแผนก
ค่ะ ใช่ ใช่ เออเออ
<laughs> ในองค์กรลากไปกันหมดเลย
ไม่ว่าจะอยู่ซอกหลืบไหนขององค์กร
ใช่ใช่ก็คือกิจกรรมขายของออกไปขายน้ำมันมะพร้าวต้องนี้ต้องถามพี่แอนดีกว่าเพราะว่า
อืม
ที่มาที่ไปโปรเจกต์ที่แบบเฮ้ยทำไมเราต้องออกไปขายของข้างนอกเนี่ยมันเป็นมายังไงคะ
อย่างที่คุยกับอาจารย์ปันเทพนะคะอาจารย์ปันเทพแต่บอกว่าหนึ่งเพื่อให้องค์กรอยู่ได้ให้ ASTV อยู่ได้ก็คือต้องหารายได้
ค่ะ อืม
มาจ่ายเงินเดือนพนักงาน
ค่ะ
สองก็คือได้ออกไปพบปะ พี่น้องที่เขาคิดถึงเรา
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดการออกไปเราส่งข่าวคราวกันใช่ไหมเขาจะแชร์ต่อแชร์ต่อเขาไปรอเรานะ
ใช่
นุกสังเกตเห็นไหมว่า
ใช่ใช่
มีพันธมิตรมารอแล้วเราไปขายของที่สีลมขายกี่จุดนะ10
เออ
จุดวันแรกอะ
อ่าอ่าอ่า
มีคุณป้านะไม่น้อยกว่า5กลุ่ม เดินทุกจุดซื้อทุกจุดจุดละ1 ขวด2 ขวดแล้วหิ้วอย่างนี้เลยคุณป้าคะแล้วคุณป้าจะกลับบ้านยังไงเดี๋ยวนั่งแท็กซี่กลับไม่เป็นไรหรอกซื้อทุกจุดเขาถามว่าคุณป้าไม่เป็นไรหรอกค่ะซื้อจุดเดียวก็ได้แล้วค่อยไปเดินทักทายน้องๆไม่ให้กำลังใจน้องทุกจุดเลยแบบ
เออ ใช่ ค่ะ
น่ารักเราแบบยืนน้ำตาซึมนะ
อ่าฮะ
อันนี้มันเป็นผลพลอยได้ที่เรามีความรู้สึกว่า มันอิ่มเอมใจนะนุกเราท้อใจนะบางทีก็ท้อนะเห็นน้องๆอย่างพี่เนี่ย
อืม
พี่ไม่มีอะไรต้องแบบเป็นห่วงต้องอายต้องอะไรแล้วอ่ะอายุล่วงเลยมาขนาดนี้เจอมาหมดแล้วไง แต่น้องๆที่เพิ่งเรียนจบมาเนี่ย
อืม
หน้าตาสะสวยแฟนก็ยังไม่มี นะ เปล่าพี่หมายถึงน้องๆแผนกอื่นนี่
เอาเหรอเอาเหรอ
อันนี้จะหมดแล้วจะหมดแล้ว <laughs> จะหมดสถานภาพอันนั้นแล้ว
จะหมดช่วง prime time แล้วใช่ปะ
<laughs> ใช่ ก็เขามายืนตะโกนขายนะเราก็ พ่อแม่เขาไม่เห็นเนี่ยเขาจะคิดยังไงเนาะ
อืมอืม
แต่พี่ว่าเขาก็ต้องภูมิใจนะ ว่าลูกเขานอกจากเป็นสื่อแล้วยังเป็นแม่ค้าได้ด้วย
ใช่ <laughs> คือเป็นอันแน่นอนว่าถ้าเกิดว่า พนักงานของเราเกิดมีอะไรอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่อดตายเพราะขายของได้หยิบจับอะไร
ใช่ ใช่
present ขายของได้หมดเลยอะไรอย่างนั้น
แล้วขายเก่งด้วยนะ
เนาะอย่าลืมนะว่าเด็กที่เพิ่งเรียนจบเนี่ยส่วนหนึ่งเขาจะไฟแรงสูง
ใช่
แล้วอีโก้มันก็จะมีคือเด็กๆที่เพิ่งออกจากรั้วมหาวิทยาลัยแล้วมาเจอโลกแห่งความเป็นจริงมันจะมีอีโก้อะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยแต่แบบโชคละองค์กรเรานี่โชคดีเนาะ
ใช่ อืม อืม ค่ะ
ที่แบบ ดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาแล้วน้องๆก็จะแบบรอขายของก็ไปไปไปแบบแล้วทุกคนช่วยกันเต็มที่เลยไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยอ่ะ
ใช่ใช่ เขาคิดเป็นเรื่องสนุกด้วยนะแล้วก็
อืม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 
ความผูกพันพี่น้องในองค์กรมันแนบแน่นมันเหนียวแน่นจนพี่รู้สึกว่า ในวิกฤตมันคือโอกาสจริงๆ
ใช่
ถึงบางคนจะมองไม่เห็นนะทำให้มันวิกฤตเข้าไว้แต่เรานึกขอบคุณเขานะ
ฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะวันนี้ทำให้เรามีโอกาสบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้เห็นในชีวิตนี้นะ
ขอบคุณนี่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ10 นิ้วน้อยๆขอประนมขอบพระคุณนะคะ
คุณ
เออ
คุณนะ
เนาะไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรมากแค่อยากขอบคุณอะไรอย่างงี้
พอเนี่ยขายของอะไรนะไปทอดเจียวไข่
ก็ เออ
ทอดปอเปี๊ยะขายเนี่ยนะเราก็ เอ๊ะมันไม่พอหรอก เราก็ทำยังไงดีเนาะพี่เลยคิดกับน้องๆว่าเฮ้ยจัดทัวร์กันเถอะ เอาใกล้ๆก่อน
เออ
คือคิดวันนี้วันรุ่งขึ้นนะพี่เก๋เจี๊ยบเจี๊ยบนี่เป็นพันธมิตรนะแต่ว่า
ค่ะ
ทำตัวประหนึ่งเป็นพนักงาน ASTV แบบ
ตอนนี้เป็นพนักงานแล้วเป็นพนักงานที่ไม่เอาเงินเดือนด้วยเออ
ปลอดเงินเดือน <laughs> คือรัก ASTV มาก
คุ้มมากเลยอะพนักงานคนเนี้ยคุ้มมากเลย
โทรตามเจี๊ยบเราไปสำรวจพื้นที่กันไปนครนายก
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นกลับมาปุ๊บจัดแจงทำเลยแอสไซน์งานให้น้องๆแบบเรียบร้อย โทรตามโทรหาพี่น้องเรานี่คุณลุงโสพลเนี่ย
คือ
เป็นตัวดึงดูดเป็นแม่เหล็กเลยนะ เราก็โทรตามหาพี่น้องที่เราค่อนข้างสนิทว่าไปไหมคะคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่ขาเราจะไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ไปค่ะไปกันหมดค่ะ
อืม
ไปพอไปเนี่ยกลับมาโอ้ยคุณแอนมีทริปไหนอีกบอกด้วยนะพอเรามีไร่หุบกระพงใช่ไหม
ใช่ใช่
โทรไปเนี่ยไม่ถามรายละเอียดด้วยถามแค่ราคาแล้วโอนตัง คือ
จริง ไม่รู้เลยว่าขึ้นรถจะไปไหนก็ไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้แต่ไปอยากไปมีอะไรไหมฉันจะไปไปไหนไม่รู้
ไปไหน ทริปแรกนุกไปเนาะ
ใช่ใช่ไปที่นครนายกเนี่ยค่ะขึ้นรถมาแล้วก็ทักทายกันอ้าวพี่ๆน้องๆคะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่ทราบกันไหมคะว่าเรากำลังจะไปที่ไหนกันใครไม่ทราบยกมือค่ะเพิ่มกันทั้งรถเลยแบบอ้าวเขาชวนก็มาอะไรอย่างเงี้ยมีแบบคุณพี่ผู้ชายบางคนบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ภรรยาที่บ้านโทรมาบอกว่าให้โอนตังเนี่ยตามเนี้ยตามเนี้ยก็โอนถึงเวลาก็แพ็คกระเป๋ามาบอกให้มาขึ้นรถที่นี่
นครนายก ใช่สนุก
น่ารักมากเออสุดยอดมากเหมือนแล้วเหมือนแบบที่เราออกไปขายของเหมือนกันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งอะนะคะจำนวนหนึ่งที่ไม่น้อยเลยล่ะ
สุดยอดเลยอ่ะเออ เออ
ตามไปทุกที่
อืม
เนาะมีพี่ๆที่แบบตามไปทุกที่เลยเพราะเราเนี่ยเราเริ่มไป
ใช่
เราดีเดย์คือที่สีลมใช่ไหมคะที่สีลมที่เรานัดเรามีกันหลายๆจุด
อ่า ใช่
จากสีลมแล้วก็ มีไปที่กฟผ
อ่า
มีไปที่เยาวราชแล้วก็หลายอีกที่เลยอะมากลับมากฟผใหม่ไปซอยอารีใหม่จะมีอยู่ที่อยู่กลุ่มหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
อืม เห็นหน้าเขาทุกครั้งอ่ะ
พี่มาทุกครั้งเลย
อืม
จนบางครั้งอะหนูยังไม่ไป
<laughs> แล้วแต่พี่ไปเออ
คือเราสลับเออเราสลับไปกันนะแต่พี่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไปแจกใบปลิวเงี้ย
เออเออ
ไปตะโกนขายแล้วก็ใส่เสื้อ ASTV อ่ะ
เนาะ
เราก็
แล้วแบบเนี่ย
<laughs> ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะจริงๆเราซาบซึ้งอ่ะ
ใช่แล้วด้วยความที่ค่ะด้วยความที่แบบพี่สู้กันขนาดนี้นะสู้เพื่อเราขนาดนี้แล้วเราจะท้อได้ยังไงมันก็เลยทำให้แบบเรายังต้องมาต้องมีทุกวันนี้อ่ะอืมอืม
อืม อืมอืม ก็เนี่ยพอจัดทัวร์ไปไร่หุบกระพง
ค่ะ
ล่าสุดนะที่ชะอำ เสร็จกลับมาก็มีคอร์สล้างพิษตับ
อ่า
จัดคอร์สล้างพิษตับ
โอ้ยครบวงจรเลยเนาะ
คุณลุงจำลองอ่ะโอ้ยคุณลุงจำลองกับป้าลักอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
รู้ป่ะคอร์สล้างพิษตับที่โรงเรียนผู้นำล่าสุดที่อาจารย์ปันเทพไปอ่ะ คุณลุงจำลองบอกว่ารู้ไหมเป็นไอเดียใคร เป็นไอเดียป้าลักนะ
อืม เนาะ
ป้าลักเป็นคนคิดนะป้าลักบอกว่าห่วง ASTV จังเลยช่วยจัดคอร์สล้างพิษตับให้ ASTV หน่อย เนี่ยอย่างภาพที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
ตายแล้วหล่อเกือบเท่ากันเลยอะ
อุ๊ย คือคุณลุงยังดูหนุ่มเนี่ย
<laughs> โอ้โหแข็งแรงมาก
อืมแข็งแรงสุขภาพดี
แล้วรถคันนี้ น่าจะประมูลได้หลายตังค์ <laughs> หลายแสนนะเนี่ย
เอ๊ะ เออพูดถึงเรื่องประมูลก็จะมีพันธมิตรที่เอาของรักของหวงมาประมูล
หมอนนท์เป็นศูนย์กลางนะ
อ่า
เริ่มจากหมอนนท์เนี่ยใน Facebook
ค่ะ
เริ่มจากหมอนนท์กับพี่ที่รู้จักกันใช่ไหมของไม่กี่ชิ้น เริ่มละคนก็เริ่มรู้แล้วก็แชร์ต่อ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 กันพี่น้องพันธมิตรที่มีสมบัติส่วนตัวเอามาให้อะส่งไปให้หมอนนท์หมอนนท์ก็เป็นศูนย์กลางในการแบบดันราคาบ้างแซวกันบ้างอะไรบ้างพี่กาแฟดำนะเป็นฝ่ายแผนกเชียร์เอาของมาให้ด้วยอะไรเงี้ยพี่แป๊วเป็นฝ่ายบังคับขู่เข็น
ใช่ใช่ อ่าอ่า <laughs> เออพี่แพลวนี่มีออกแนวขู่กรรโชกทรัพย์เหมือนกันนะเหมือนแบบถอดมาถอดมา
เออ
แอบได้ยินมาเออถอดมาถอดมาจะเอาไปบน
กล้าเนาะ ขู่เจ้าสำนักอะ
เออคือเล่าไม่หมดจริงๆไม่หมดในเบรกแรกเนี่ยนะอ่ะนี่ก็ทั้งหมดทั้งมวลอันนี้แค่เบรกแรกนะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้า
<laughs> นะ เออ ใช่ <laughs>
มาพบกับอาจารย์ปานเทพหลายคนคงอยากจะทราบว่า3เดือน100วันเนี่ยที่หายไปอาจารย์ปานเทพทำอะไรแล้วถามคำตอบคำที่ยังอยู่ไม่หลุดผังจ้า
ค่ะ อืมอืม <laughs> ดีใจ
ยังจะมีเรื่องสุขภาพเคล็ดลับจากอาจารย์ปานเทพหรือเปล่านะคะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ